ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน Skibidi Toilet เจ็ดสิบ part สองมาแล้ว ดีนะว่าไม่ได้มาเมื่อวานเพราะเมื่อวานป๋าแอบทุกคนไปเที่ยวมาใช่ไหมมาวันนี้ก็ดีเลยจะได้มา react กันเต็มที่นะครับ เหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่อจากแก๊งพี่เท่นะครับ ที่เข้าไปบุกรังของพวกมันอยู่ ความยาวเกือบสี่นาที เยี่ยมไปเลยนะ เยี่ยมไปเลยอ่ะอย่าเสียเวลาดีกว่าไปดูกัน เนี่ยฉากเนี้ยทำให้ป๋าตังหงิดใจจริงๆแล้วมีหลายคนบอกว่าจะมีวิญญาณ วิญญาณผีหลอกวิญญาณหลอนมีจริงๆด้วย ผีหลอกวิญญาณหลอน เอ้าโอ้นึกว่าใคร เฮ้ยเอ้า ว้าวว้าว โอ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โหยิ่งมีน้อยๆอยู่ จะจะเหลือกี่คนเนี่ย โอ้โหยกนิ้วให้อีกแล้ว ฝั่งอาเลียนทุกคนนี่พร้อมที่จะเสียสละจริงๆนะ เพื่อให้ภารกิจ เป็นไปตามเป้า อย่าเด้อ Black Speaker เด้ออย่าเด้อ พี่เทบอกขึ้นเองได้ มีกรงเล็บ โอเค อ้าวยังยังโกรธ Black Speaker ไม่หาย พี่เท เหลือกันอยู่สี่คนแล้วนะไม่ไม่สามัคคีกันก็ไม่รู้จะทำไงโอ้ยแล้วมืดมืดแบบนี้ โอ้โห ใช้ต้องเปลี่ยนจากนักโอ้โหมี night vision ด้วยทุกคน โอเคเปลี่ยนจากนักรบเป็น spy แป๊บอ่าอ่าเรียบร้อย เปิดไฟได้อย่างนี้ก็เรียบร้อยไปไปไปหนีก่อน ปิดปิด โอเค ไม่ได้ไม่ได้อุปกรณ์จาก Secret Agent นี่คือพ่ายแพ้ไปนานแล้วนะแก๊งนี้แตกพ่ายไปนานแล้ว ที่นี่คือที่ใด เฮ้ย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  เอาแล้ว ภาษาอะไรแล้ว ภาษาอะไรแล้วอ่านไม่ออกแล้ว นั่นไงอ่านออกแล้วที่ Alpha Hills Lab ก็คือ lab ที่อยู่ใต้ดินนะครับได้รับการสนับสนุนมาจากรัฐบาลและได้แต่งตั้งผู้บัญชาการผู้ควบคุมใหม่รายละเอียดและเหตุผลเนี่ยยังเป็นความลับอยู่นะครับแล้วคุณดูสิ ผู้บัญชาการใหม่ก็คือ Secret Agent แล้ว lab ของ Skibidi Toilet คือ lab เดียวกันกับที่ Secret Agent เคยเป็นผู้บัญชาการ เนื้อเรื่องมันไปอะไรกันแล้วเนี่ยทุกคน หรือว่า Secret Agent ตั้งใจที่จะมาเข้าฝ่าย Alliance เพราะว่าการทดลองของเขาผิดพลาดกลายเป็นพวกหัวโถส้วมขึ้นมา ก็เลยเข้าฝั่ง Alliance เพื่อที่จะจัดการสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในอดีตอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่รู้แล้วไปดูต่อ ใช่เลยเนี่ย แฟ้มนี้อ่านไม่ออกจริง โอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่านะโอ้ มันมาไม่ ตายแล้ว ตายแล้ว ลักลักคาเมล่าให้เลนกองแสงไว้ไงลักคาเมล่าให้เลนนี่ไงที่ป๋าบอกลักคาเมล่าจะให้เลนกองแสงมาได้ โอ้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  โอ้ เมื่อกี้ภาพค้างแป๊บหนึ่งทุกคน โอเค ซัดมัน อู้ อู้อู้หน้าเละ เหลือกันอยู่แค่นี้แล้วนะเพื่อนนะ อืม อืม เฮ้ยบูสูตรยังไม่น่าตาย แค่บาดเจ็บเฉยๆใช่ไหมช่วยบอกดีบูสูตรยังไม่เป็นไร <laughs> เหลือกันแค่นี้ โอเคอย่างน้อย อ่ากันทั้ง อ่านี่สำคัญเลย jetpack jetpack นี่สำคัญเลย ได้หูฟังมาด้วยนะ พี่ พี่แบ็กสปีกเกอร์แมนมีหอกแล้วสวมบทอะไรอะ คนป่าแล้ว จบโอ้มี part สามหรือเปล่านี่อย่างนี้มี part สามหรือเปล่าทุกคน ขู่ตอนนี้มีอะไรให้สังเกตเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะมากาวกันเราจะมาวิเคราะห์กันแบบสมองฟุ้งฟุ้งซ่านไปเลยทุกคนนะทุกคนครับเปิดฉากมาฉากแรกก็คือตอนที่แล้วของ part หนึ่งนะครับซึ่งทุกคนก็หลายๆคนบอกมานะว่าจะมีวิญญาณของ Cameraman เนี่ยอยู่ตรงนี้ เหมือน เท่าที่ป๋าจะเดาเอานะมันไม่มันมันคือการเดาแบบเกาๆล้วนๆเลย เขาตั้งใจจะมาเตือนทุกคนนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมี Skibidi Toilet โยนร่างของเขาเองเนี่ยใส่ระเบิดลงมาหรือเปล่านะเหมือนกับเขาตั้งใจจะมาเตือนอ่ะแต่แบบใครจะมองเห็นวิญญาณได้ล่ะ เรามองเห็นวิญญาณไม่ได้หรอกถ้าเป็นมนุษย์ปกติอะนะ แล้วก็ดูจากชุดเขานะเป็นเนี่ยสูทขาวเนคไทดำ วิญญาณที่ปรากฏเนี่ยก็เป็นสูทขาวเนคไทดำเหมือนกันนะครับทุกคนคิดว่าไงคิดว่าเขาจะมาเตือนจริงๆหรือเปล่าแบบที่ป๋าคิดไหมเออคอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อ อ่ะตอนแรกป๋าคิดว่าโอ้พวกอาริอันเข้ามาช่วยได้สำเร็จแล้วเอาไม่ใช่ มันโยนศพของ Cameraman มาแล้วก็ฝังระเบิดไว้ที่ศพนะครับ เป็นระเบิดสารเคมีนั่นน่ะ แล้วไอ้ terrorist Skibidi Toilet นะ จัดการพี่เน็กไซเน็กไทลายจุดๆไป อันนี้ต่อมาเน็กไทลายลายจุดเขาก็แบบ เสียสละตัวเองนะครับ เอาตัวเองเนี่ย ดึงหล่นลงไปชั้นล่างนะครับ Press F to pay respect เอาไม่ใช่ลายจุดนี่หว่า น่าจะเป็นเน็กไทธรรมดา ลายจุดเขาอยู่นี่ <laughs> พูดผิด <laughs> โทษที และหลังจากที่ลิฟต์ค้างแล้วนะครับ ตอนเนี้ยป๋าก็อ่าเอาแล้วพี่ Black Speaker แกจะล่อพวกเราแล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่ใช่นะพี่ Black Speaker เขาก็ยัง ช่วยเหลือทีม เอ่อได้อยู่นะครับ โดยการที่เขาเป็นคนเดียวที่มี jetpack เขาก็พาทุกคนขึ้นไป ส่วนพี่เท่นี่คือ หยิ่งยโสโอหังนะครับเพราะด้วยความที่เขายังโกรธ Black Speaker ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาก็ใช้กรงเล็บของเขาเนี่ย เจาะกำแพงไต่ขึ้นมาแทนนะครับ คือแป๊บเดียวเองจะไม่รอดอยู่แล้วลิฟต์ตกลงไป นี่ แล้วพี่ Black Speaker เนี่ย คุณคิดดูแล้วกัน Black Speaker ไม่ยอมจับมือ พี โอ วี Man แต่ Black Speaker ยอมจับมือพี่เท่เพื่อที่จะลากเขาขึ้นมานะครับ อ่ะ พี่เท่บอก เฮ้ย ไม่ต้องการความช่วยเหลือเว้ย Black Speaker เขาก็ อ่ะอ่ะเรื่องของเองแล้วกัน นี่คือพยายามจะง้อแล้วนะ ยังงอนกันอยู่นะ ยังงอนกันอยู่ เหลือกันอยู่สี่คนยังงอนกันนะ อ่า พี่เท่นะ พี่เท่นะ ต้อง เราต้องอะไรรักกันไว้ก่อนนะ สถานการณ์ตอนนี้นะ ต่อมาเขาก็ขึ้นมาในห้องแลบ ซึ่งเป็นห้องแลบ ของชั้นใต้ดินนะครับ ห้องแลบของชั้นใต้ดินเนี่ย ดูเหมือนจะมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามียาม Skibidi Toilet เนี่ย ซึ่งเป็นยามแบบ ไม่ใช่ยามธรรมดานะ นี่เป็นยามแบบ soldier เลยนะ เป็นทหาร Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องรับบท เป็น spy นะครับ แต่ป๋าแปลกใจอย่างหนึ่งนะ เขามีกล้องตรงนี้ด้วยนะทำไมแบบเหมือนจับ เหมือนเห็นพวกพี่เท่แล้วไม่มีสัญญาณเตือนมา เพราะอะไร นั่นเพราะอะไร ไม่น่าจะละหลวมขนาดนี้นะแต่พวก Skibidi Toilet แล้วก็แน่นอนนะครับ หัวกล้องของพี่เท่เนี่ยมันเป็นหัวกล้องวงจรปิดนะครับ มันต้องมีไว้ night vision อยู่แล้วนะอ้อเป็นหัวคน โอเค พอพออย่างนี้เห็นเลย คือ เหมือนตั้งใจให้เป็น ส้วมหัวคนอยู่แล้วเหรอ แลบครั้งนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นการทดลองเพื่อที่จะทำ Skibidi Toilet แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ อืมอืมอืม เนี่ยเออเห็นชัดเลย อ๋อเป็น G เป็น G เหลี่ยมด้วยซ้ำนะ พอเปิดไฟปุ๊บเป็น G เหลี่ยมด้วยซ้ำนะ แล้วตรงนี้ก็คือ Test Lab คือห้องทดลองในการทดลองนั่นแหละ Test Lab เดี๋ยวตรงตรงตัวเลย ไม่ได้ไม่ได้ไอรีโมทที่ Secret Agent ให้ไว้นี่คือ เละตุ้มเป๊ะไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนในแลบนี้เนี่ย ในแลบนี้นะครับ มีทั้งหูฟัง มีทั้ง jetpack แล้วนี่อะไรนะลืม หูฟังมี jetpack ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ฝั่ง Alliance ใช้นะครับ เอ้ยเอ้ยตรงนี้มีอะไรเอ่ย มีด กับเอ่อหอก แล้วก็มีโอ้ยดาบอย่างใหญ่ มีกล้องโคตรใหญ่ มีตู้กดน้ำ แต่เนี่ยเป็นของ Octopus Skibidi Toilet ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ Octopus เอ่อมีอะไรบ้าง มีลำโพงเอ่อเอ๊ะ คือยังล่ะ คือยังล่ะนี่ เหมือนจะเป็นที่เอาไว้ทำแม็กชงทำ machine อ่ะ เป็นห้องเอาไว้คนยืนแล้วมันจะทำอะไรสักอย่างนะ คอมพิวเตอร์ก็เปิดค้างไว้อยู่นะทุกคน อืมป๋าชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วสิว่าห้องทดลองเนี่ย เอาไว้ผลิต Skibidi Toilet หรือจริง ๆ แล้วเอาไว้เอาไว้ผลิต เอ่อ หรือว่าเอาไว้ผลิตฝั่ง Alliance กันแน่นะ เพราะเห็นก็มีทั้งอุปกรณ์ของ Skibidi Toilet แล้วก็มีอุปกรณ์ของฝั่ง Alliance ด้วยนะ อ่า มาช่วยกันคิดดีกว่า จริง ๆ แล้วคุณ Dafuq!?Boom ตั้งใจจะผลิต Skibidi Toilet หรือว่าตั้งใจจะผลิต Alliance หรือตั้งใจจะผลิตพร้อมกัน สอง ตัวนั่นแหละหรือเปล่านะ ทฤษฎีนี้เราต้องมาช่วยกันคิด อ่ะ แล้วตรงนี้ป๋าก็เพิ่งอ่านออกนะครับ มันเป็นเนื้อเพลงรู Skibidi bop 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 yep yep Skibidi bop bop นี่นี่ Skibidi bop bop yep yep อืม แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือในแฟ้มนี้นะครับ มันจะมี สอง สายพันธุ์นะ มีเป็น Skibidi Toilet ธรรมดา แล้วก็มีเป็น Astro Toilet นะครับ เออืมเหมือนจะเป็นแฟ้มที่สำคัญด้วยนะ มีตราของ Skibidi ด้วย ซึ่งตรงนี้ป๋าก็ได้แปลไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ลืมสังเกตวันนะ มันเป็นวันที่ สอง เดือน เจ็ด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า โอ้ อันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหม คำนวณแป๊บ มันคือ สี่สิบห้า ปีที่แล้วนะทุกคน สี่สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วคุณ Dafuq คุณ Secret Agent เนี่ย อายุในภาพนี้คืออายุเท่านี้แล้ว แล้วตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ หรือป่าไม่แน่ใจนะว่าในไทม์ไลน์ของเรื่อง Skibidi Toilet เนี่ยอยู่ปีไหน เอาเป็นว่าตอนนี้อิงตามไทม์ไลน์ของโลกปัจจุบันแล้วกันเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันห่างกัน สี่สิบห้า ปี ถ้าคุณ Dafuq!?Boom ตอนเนี้ยดูว่าน่าจะอายุประมาณ สามสิบ นะ ผ่านมา สี่สิบห้า ปีก็อายุ เจ็ดสิบห้า ปี แต่ Secret Agent ที่โผล่มาให้เราดูทุกๆ ครั้งเนี่ย เหมือนอายุเท่านี้เลย อายุเท่านี้เลยไม่มีความแก่ขึ้นเลยนะ เฮ้ย จะว่าเป็นวิญญาณ ไม่ใช่ ผาคิดได้อย่างเดียวคือ Secret Agent เนี่ย คือร่างโคลนนิ่งของตัวเขาเอง หรือไม่ก็เป็นหุ่นยนต์นะทุกคน <laughs> สมองระเบิดแล้ว สมองระเบิดแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์บอกกันด้วยโห ตอนนี้ต้องให้ทุกคนช่วยเยอะมาก ต่อมาก็จะเป็นแฟ้มสองอันที่ Blue Suit เขาชี้ให้ดูนะครับ เป็นแฟ้มสองอันนี้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ไม่ได้เปิด detail ข้างในให้ดูนะ แต่โลโก้ที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยเนี่ยคือทีวีนะทุกคน เป็นทีวีซึ่งยังไม่เห็นอุปกรณ์ทีวีแบบนี้เลยนะครับ ขอสังเกตอีกที เรายังไม่เห็นอุปกรณ์นี้อุปกรณ์เกี่ยวกับทีวีในแลบนี้เลยนะเราเห็นมีด เห็นหอก เห็น octopus เห็นดาบอันบะเอ็ก เห็นกล้อง เห็นกล้อง เห็นลำโพง นี่ก็ดูไม่ออกจริงๆว่ามันใช่ทีวีหรือเปล่า มีแว่นตา อ่า มีแว่นตา ก็มีกองแฟ้มเนี่ย กองแฟ้มพวกทีวี อ่า นี่คือพี่แบ็กสปีกเกอร์เขาดูอะไรอยู่นะ เขาดูอะไรอยู่ อ๋อ เหมือนจะเป็นเลนส์หรือเปล่า เหมือนเป็นเลนส์แกนกลางเหรอ แกนกลางไททันก็ไม่ใช่ เพราะแกนกลางไททันมันใหญ่กว่านี้เยอะ เหมือนพี่บูสูตรเองก็จะไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร เพราะเขาเขาทำท่าเขาทำท่านี้นะครับ แสดงว่า Secret Agent ก็ไม่ได้บอกอะไรให้เขารู้เยอะมากมายนะ แต่เขาตั้งใจให้ทุกคนเนี่ยมาที่แลบนี้แหละ มันต้องมีเหตุผลสิทุกคน มันต้องมีเหตุผลที่ Secret Agent ตั้งใจให้มา แล้วเนี่ย ไอ้เจ้า octopus อันนั้น เห็นไหม มันใช้ได้จริงๆ โอ้โห ทีวีเป็นทีวียี่ห้อ Skibidi ด้วย ตรง ตรงนี้มีตัวหนังสือให้เราสังเกตด้วยนะครับว่า N N อะไรวะ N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  อะไรสักอย่างนะทุกคน เหมือนกับ เหมือนกับสัญญาณมันโดนรบกวนนะครับ มันโดนแสงนี้ไป มันจะมีแสงนี้ขึ้นตลอดนะครับ มันมีข้อความนี้ขึ้นตลอดนะครับ นี่ ที่พี่รัก อ่า พี่รัก cameraman บาซูก้าเขาให้ไว้ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะ ตอนเนี้ยพี่แบ็กสปีกเกอร์เกือบจะตุยแล้วด้วย ดีว่าความโกรธแค้น ไม่ร้ายแรงเท่าภารกิจนะครับ พี่เท่ก็ยังมาช่วยแบ็กสปีกเกอร์อยู่ดีนะ แล้วตรงนี้เนี่ย ทุกคนคิดว่าพี่บูสูตรเขาตุยหรือยัง คือปกติอะถ้าเกิดว่าจะตุยจริงๆเนี่ยมันต้องแบบ ความเสียหายมันต้องหนักกว่านี้นะ แต่ว่าไฟที่กล้องเขาหายไปแล้วอะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยแล้วมีความเป็นไปได้ที่เขาจะตุยอีกก็คือพี่เท่กับแบ็กสปีกเกอร์ทิ้งเขาไว้ที่เนี่ย ไม่ได้พยายามที่จะปลุกเขาขึ้นมาอะไรขึ้นมาเลย หรือว่าพี่บูสูจะอยู่แค่นี้นะ <laughs> ไม่ ตัวละครหลักเหลือไม่กี่คนแล้วทุกคนมันจะจบจริงๆแล้วเหรอ และสองคนนี้ก็ เตรียมอาวุธเท่าที่หาได้ในห้องแลบนี้ไปลุยต่อนะครับซึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะไปลุยไหนต่อนะ Secret Agent มีแผนอะไรให้เขาไปลุยไหนต่อไม่รู้นะแต่ตอนนี้เหลือกันแค่สองคนแล้ว แต่ก็เป็นสองคนที่ได้อุปกรณ์มาค่อนข้างที่จะครบนะครับแล้วก็เป็นสองคนที่แทบจะเก่งที่สุดด้วยถ้าเกิดตัวเล็กนี่ป๋าจะให้ ไวฟู ที วี Woman เก่งที่สุดนะครับสองคนนี้ก็เป็น tier list รองลงมานะอืมอืมอืม เออเอาละก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet ตอนที่เจ็ดสิบ part สองทำไมมันเศร้าอย่างนี้นะทุกครั้งที่โผล่มาในฉากในแลบเนี่ยในโรงงาน Skibidi Toilet เนี่ยต้องมีฝั่ง Alliance ตาย <laughs> แล้วแล้วเนี่ยเหลือกันแค่สองคนแล้วทุกคนจะรอดไหมเนี่ยแล้วก็มีหลายทฤษฎีให้เราคิดกันให้หัวปั่นเลยนะตอนเนี้ยคือป๋าต้องการให้ทุกคนคอมเมนต์บอกทฤษฎีด้วยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงช่วยกัน brainstorm เลยนะครับสำหรับตอนนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับปิ้ว